ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ หรือห้องแถวออกทำใหม่จะต้องล่นจากถนน2เมตรพื้นที่ที่ล่นเรายังใช้ประโยชน์ได้ไหมเช่นทำรั้วอ๋อได้ครับ ระยะล่นเนี่ยเขาห้ามเฉพาะอาคาร นะครับห้ามเฉพาะอาคารไอ้2เมตรเนี่ยห้ามผนังออกมาเลย ละชายคาออกมาได้ด้วย2เมตรนี่ชายคามาได้นะครับแต่ห้ามตั้งเสานะถ้าห้ามตั้งเสาคือคุณยื่นชายคาทำกันศาสตร์อะไรออกมาได้ไหมได้นะครับ2เมตรเนี่ยได้พื้นได้นะครับบ่อปลาปลูกต้นไม้จอดรถได้หมด พูดง่ายเขาคุมไว้อย่างนี้ไอ้พื้น2เมตรเนี่ย คุณจะทำแท่นทำอะไรก็ได้แต่ห้ามสูงเกินเมตร20เพราะเกินสูงเมตร20เขาถือว่าเป็นอาคาร คุณจะว่างถังน้ำอะไรเงี้ยซึ่งไม่ถาวรถือว่าไม่ใช่อาคารได้ปั๊มน้ำอะไรได้หมดใช้ได้หมดครับยกเว้นอาคารนะพูดง่ายๆใช้ได้หมดยกเว้น กั้นห้องอ่ะพูดง่ายๆนะครับใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้เป็นที่เราคุณเข้าใจถูกแล้วอันนี้เป็นที่เรานะครับก็ใช้ตามกฎหมายได้หมดนะครับถ้าบ้านปัจจุบันทรงหมาแหงนอยากเปลี่ยนหลังคาเป็นปั้นหยาจะมีปัญหากระทบโครงสร้างบ้านไหมวัสดุเป็นเมทัลชีตอ๋อไม่ครับ ก็เสียเงินอ่ะ ไม่หนักขึ้นเท่าไหร่ นะครับแต่เปลืองเหล็กขึ้นหน่อยเพราะว่าทรงปั้นหยามันจะมีการชนเหล็กต้องมาตัดเมทัลชีตอะไรเงี้ยคือคุณจะเปลืองขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาโครงสร้างน้ำหนักไม่มีปัญหาลุงช่างตอบได้เลยนะครับโทษครับ น้ำหนักไม่มีปัญหานะครับ ทำไมบ้านบางหลังทำรั้วบ้านออกมานอกเสาไฟฟ้าแล้วหลวงไปไม่จับคุณดูให้ดีนะมันมีสองแบบนะ บางทีเสาไฟฟ้าเนี่ยก็ไปอยู่ในบ้านเขาคือเสาไฟฟ้าปักก่อนจริงแต่ไม่ได้เช็คแนวเขต คือตอนเสาไฟฟ้าปักเนี่ยเขาไม่ได้รังวัดนะเขาเหมือนกับ กะเอาอะนึกออกไหมคือถ้ามีรั้วอยู่แล้วเขาก็อยู่นอกรั้วนี่บางแปลงบางที่เนี่ย เสาไฟฟ้าก็ไปตามแนวเนี้ยแต่พอกดว่าหมุดโฉนดอ่ะพอรังวัดแล้วมันออกมาอยู่นอกเสา มันเขาก็เลยต้องทำค่อมเสากับอีกพวกหนึ่งก็คือจงใจทำล้ำออกมาอันนี้ก็มีสองแบบแค่นั้นแหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่อะล้ำออกมานะนานๆทีจะเจอไฟฟ้าหลุดเข้าไปในบ้านคนทีหนึ่ง สวัสดีค่ะลุงช่างเคาน์เตอร์ครัวใช้อิฐมวลเบาก่อทั้งหมดตามด้วยปูกระเบื้องได้ครับได้ครับได้ครับมันสำคัญที่ตัว support นะครับ ไอตัวมวลเบามันคือตัว support อยู่แล้ว มันสำคัญที่คุณมีของมีขาให้มันครบหรือเปล่า มวลเบามันไม่ได้เอามาทำพื้นเคาน์เตอร์อยู่แล้วอันนั้นมันต้องเทปูนนะครับแต่ว่าเอามาก่อเป็นขาเนี่ยไม่มีปัญหาน้ำหนักไม่มีปัญหารับได้นะครับรับได้ กำลังสร้างบ้านบ้านมีประตูกระจกอลูมิเนียมเยอะมากอยากทราบว่าถ้าเปลี่ยนจากกระจกธรรมดามาใช้แผ่นอะคริลิกใส ชิมโกไลท์ความหนา10 มิลของ SCG เช็คเฟรมนะครับ คือมันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ว่าปัญหาคือกระจกอ่ะ ถ้าเป็นกระจกทั่วไปอ่ะที่คุณใช้อ่ะไม่น่าจะเกิน6 มิลนะ5 มิลกับ6 มิลทีนี้ถ้าคุณเอา10 มิลน่ะ ไอตัวแผ่นนะไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่ามันเหนียวคุณเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะว่ามันป้องกันการทุบกันอะไรได้แต่ว่า มันจะใส่ได้หรือเปล่า รางมันอะนะครับรางมันเช็คตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะความหนามันไม่เท่ากันนะครับไอกระจกอะเต็มที่6อันนี้10นะครับ ลุงช่างว่ามันจะไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เตรียมไว้สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าจะปิดถนนเพื่อใช้เครนยกของขึ้นตึกเพื่อปรับปรุงขอกับตำรวจหรือเทศบาลครับ จริงๆนะ ก็ต้องแจ้ง เหรอจริงๆเดี๋ยวก่อนตัวนี้มันเป็นพรบ จราจรอ่ะจริงๆมันต้องแจ้งตำรวจนะ แจ้งตำรวจนะเพราะว่า คุณไม่ได้ขุดถนนอย่างนี้ถนนเนี่ยมันเป็นของอบต.เทศบาลจริง ถ้าคุณจะไปขุดไปทำอะไรไป ตัดทันหินทางเท้าคุณต้องไปเทศบาล แต่ถนนพอเวลาใช้งานมันใช้งานด้วยกฎหมาย จราจรถูกป่ะกฎหมายจราจรกฎหมายทางสาธารณะอะไรพรบสาธารณะอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันดูแล บังคับใช้โดย เจ้าที่ตำรวจ นะครับส่วนใหญ่ก็ไปแจ้งนะไม่งั้นสายตรวจมา ถูกไหมสายตรวจมาก็มาถามแต่จริงๆอ่ะจะถามว่าเขาอนุมัติอนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวอะไรไหมเขาส่วนใหญ่ก็จะไม่อนุญาตเป็นทางการนะเพราะมันไม่มีกฎหมายให้ก็เป็นการบอกกล่าวกันแล้วก็คุณก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้สัญจรพอสมควรมีป้ายมีอะไรพอสมควรแล้วก็มีทางให้เขาไปได้ถ้าคุณไปปิดเลยแล้วเขาไม่มีทางอ้อมไม่มีทางอื่นไม่มีทางให้หลีกได้เลยเนี่ยเขา ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ